สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับ วันนี้ก็จะมา พี วี พี Challenge กันนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของห้องทดลองนะครับ ตัวนี้ผมรีไปตั้ง สามสี่ รอบก็ยังไม่ได้กบดำนะ คือเปิดจนอยากรีไปอ่ะ ก็ยังไม่ได้นะครับ อ่ะ ไม่มีกบดำมาให้เลยก็รอไปตามปกติดีกว่า แต่ผมวันนี้ผมก็จะมา อ่า ปั้นคาวรีไปสักยัดกบดำไปสัก สี่ห้า ตัวก่อนแล้วกัน อ่ะ สิบตัวไปเลย อ่ะ ให้เลือดมันเยอะขึ้นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เลือดมัน สี่สิบ ล้านนะครับ อ่ะ จาก สี่จุดสาม ล้านเป็น ห้าจุดสอง ล้านละ ยัดไป สิบ ตัวดีกว่า อ่ะ โอเค อ่ะ สิบ ตัวเลือด ห้าสิบสี่ ล้าน ส่วนคูลดาวน์ลดลงนิดหน่อยนะ เหลือกี่ตัวเนี่ย ตอนนี้มี หก ตัวนะ ก็เหลืออีก สี่ ตัวนะ คือผมรอปั้นเปิดทีเดียวกัน อ่ะ อุมิโบสึยัดไปนะครับ อ่ะ เอามานี่ก่อน ไว้ยัดตอนเบี้ยว ร้อยสี่สิบ ดีกว่านะ ตัวไหนอีกอะ อ่ะ ใช้กบเขียวไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย เวลร้อยสี่ เอ้ย ร้อยเก้าสิบ นะ อ่า บวกไป สิบ ตัว คูลดาวน์ลดไป ศูนย์จุดเก้า วินะครับ จาก เก้า วิ โอเค รอบนี้เลือดเหลือเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ด ล้านนะ อ่า โอเคละ คูลดาวน์เหลือกี่วิวะเนี่ย เหลือ หกจุดสาม หกจุดสี่ วินะ อ่ะ เหลือประมาณ หกจุดสี่ วิ อ่ะ ไป พี วี พี กันนิดนึงครับ โอ้โห โดนตี ส่วนใหญ่ถ้าโดนตีแพ้เนี่ยน่าจะ มีแซลลี่แม่มดนะ อ่ะ ผมว่าละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแซลลี่แม่มดนะครับ ที่แพ้ ข้างล่างนี่ผมไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่ นี่ไง แซลลี่แม่มด คืออยากได้มูลผีจีนอยู่นะ ตัวป้องกันฮะ โอ้โห แต่ว่าทีมนี้คือมาซากุระเนี่ยก็แพ้แล้วกับคาริสนะครับ สองตัวเนี้ยโหดนะ ดูเกียร์โหดมากนะฮะเนี่ย มีขี้ริวด้วย ถ้าแสงธาตุมืด มีอะไรอีกอะ โอ้โห ทีมนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ไทกะ อยากได้เกียร์แบบชุดอสึกะอะไรพวกเนี้ย ลดแร่นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องเก็บเพชรอ่ะ คือตอนนี้มี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ เลขกำลังสวย อ่ะ กดไปดีกว่า โอ้โห ทีมนี้ บอสจระเข้ โหธาตุแสงธาตุมืด คือเวลร้อยสี่สิบนี่ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะเป็นธาตุแสงธาตุมืดนะครับ อ่ะ ลองสู้ดูนะ เดี๋ยวลืมดูว่ามีนักบินไหม อ่ะ มีนะครับ กดไป ช่วงต้นเลทก็คือเราจะหาทีมพอสู้ได้ยากนะ ต้องรีแล้วรีอีกอะ บางทีรีเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หาทีมไม่ได้นะฮะ เอ่อ ต้องออกเข้าใหม่ เอ่อ ดูหนังแล้วก็มา มันเข้าดูอีกก็ยังไม่เจอทีมเงี้ย ก็ลำบากนิดนึง โอ้โห บอสจระเข้มาละ โอ้โห ไทกะ เฮ้ย มันก๊อปปี้เราเหรอ พัดไปก่อน อ่ะ อ๋อ บาวมันตายนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เจอบาวตัวตลกจัดการ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โห ข้างล่างก็หนักและข้างบน เฮ้ย เบลร้อยสี่สิบทำไมออกมารัวๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างนี่ก็หนักและข้างบนเนี่ย แป๊บเดียวแตกนะครับ นี่ ก็ยังแพ้ทางข้างบนนะ ข้างล่างนี่ยังพอสู้ไหว ข้างบนนี่ โอซาชนะสิบสามครั้ง คือต้องรีไปเรื่อยดีกว่า โอ้โห เกียร์ ลดระยะสร้าง เหลือเท่าไหร่วิเนี่ย เหลือ ห้าจุดเจ็ด วิ ก็ว่าทำไมสร้างไวจัดเลย เกียร์โหดนะ อ่ะ หาทีมสู้ไปเรื่อยดีกว่า เอ่อ ทีมนี้เคโรโรกับ โฮริติกิ อ่ะ เราสู้ไปดีกว่า ไม่มี เออ ไม่มีแซลลี่แม่มดก็สบายใจนิดนึงนะ คือมันต้องเจอทีมประมาณนี้อยู่แล้วอะ แล้วก็เลี่ยงไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ อ่ะ ปล่อยไทกะยิงบอสจระเข้ไป อ่ะ damage แปดล้านยิงไม่เข้าให้มันรู้ไป ยิงไป อ่ะ คาโอริไปทุบไปเรื่อยครับตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไทกะโดนสตัน อ่า ตัวบัฟ <coughs> ไอเรือดำน้ำเขายังใช้ดีอยู่นะ มันคือมันบัฟหลบรักษา ไอดีหลักผมก็ลองมาใช้บ่อยอยู่นะ แต่ว่า ไอดีรองมันมีโคนี่มาเฮสึก็คือไม่ได้ใช้นะครับ มันมีบัฟในตัวแล้วโคนี่มาเฮสึ โห เจ้าเคียโรโร โอ้โห รอบนี้น่าจะแพ้อีกละ อือหือ เจอบอลตัวตลก อ้าว ยับละ อือหือ ออโต้ไปดีกว่า น่าจะแพ้แล้วรอบนี้ เจอเคโรปวดนะตอนนี้ โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ ตัวก็หนืด ไอ้นี่ก็หนืดนะครับ แรกก็โดนตัดไป อือหือ เจอยับเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอธาตุไม้ คราวนี้ทุบเอาทุบเอา อ่ะ ตกมาเพชรอีกแล้ว โอ้โห แพ้สองรอบติดเลยนะ อ่ะ หาทีมดีๆแล้ว อัดคลิปทีไรแพ้ทุกทีอะ อะไรทีมนี้ กดไม่ได้ โอเค โอ้โห แม็กทั้งทีม เออ มา แม็กทั้งทีมก็จัดไป อ่ะ ไม่มีตัวนักบิน ยิงไป คิริวอะ ยิงไปฮะ ยิงไป เมื่อกี้ไทกะแทบไม่ได้ยิงอ่ะ คือบอสจระเข้สกัดขายาวๆนะครับ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน กระเด็นถอยหลังไปเรื่อย มันเลยไม่ค่อยได้ใช้ skill นะฮะ เขาก็มีอลิติกิเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ มา โอเค พัดมาแบบนี้ แล้วก็ พัดไปทีหลัง วิ่งไป วิ่งไป อัดหน้าป้อมไปฮะ เรียบร้อยฮะ อ้าว ดันไปแซนกิฟ นี่ ก๊อปปี้ไปนะฮะ เจสสิก้า ทีน่า อันนี้เขาน่าจะ combo อ่า ขัดขวางระยะสร้าง Ranger นะ ของผมก็ปั้นไปเรียบร้อยละ เจสสิก้า ทีน่า แต่ว่าใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ โห มูลพีจีนอยากได้อะ ทีมนี้อยากสู้นะ แต่ว่า ตัวคือตอนเนี้ย ตัวค่ายากสำหรับผมก็คือเคโรแล้วก็เจ้า อ่า ซัลลี่แม่มดนะ อุปสรรคใหญ่เลย ไทกะมีเลียว เอ่อ ฟูนี่ไมสึ เอ่อ ทีมนี้ อ่ะ ลองสู้ดูแล้วกัน แต่ว่าเซ็งอย่างเดียวมันมีแซนลี่แม่มดนี่แหละ ก็คือเราต้อง สู้ทั้งบนทั้งล่างไง ถ้ามีมูลผีจีนมานี่ตบสบายเลย ตบขี้แป๊บเดียวอะ ไก่ก็ขันจังเลยไป สตาร์ทไป เป่าไปให้กะ เป่าไป นี่ข้างหลังเนี่ยบาวโยมิก็โดนไปนะครับ โดนเป่าไป อ่ะ ซันลี่แม่มดมา กดโลไป รีบเข้าใกล้มาเกินไปละ เออ ข้างบนเริ่มสบายใจนิดนึงละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อย เราดูแถวหน้าดีกว่าทีนี้ นี่ครับดันไปเรื่อยละ เข้าวงในเรียบร้อย ยิงมิสไซล์ไป สกัดไว้ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เซตสี่รอบแพ้สองชนะสองนะครับ เจอทีมก็มีป้องกันชนะบ้างนะ คือก็ไม่ได้ ก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับ นี่ คือขึ้นลีกประมาณนี้เขา เพิ่งจบลีกกันนะ มันต้นต้นลีกหาสู้ยากนะครับ คือแต่ละคนมีทีมโหดๆอยู่แล้วอะ มีนักบงนักบินกันหมดอะ อันนี้ คูลดาวนานนิดนึงนะ แต่ว่าเกียร์ก็ค่อนข้างดี คีเรียว อ่ะก็จะประมาณนี้ในส่วนของ ไอ ดี หลักเดี๋ยวไปดู ไอ ดี รองกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำให้ทีหลังนะ อ่าในส่วนของเพชรตอนนี้ อ่ามี อ่ะ หนึ่งพันกว่านะ คือตอนนี้เลขมันสวยไง ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไป อ่ะ เดี๋ยวใกล้ขึ้นเลเวล ยี่สิบเอ็ด ละ ในส่วนของฟาร์มผมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ นี่ ยังไม่รับอยู่เลย มีตัวไหนอีก เจ้าบาวโยมิก็ยังไม่รับนะครับเนี่ย ในส่วนของการฟาร์มผมจะฟาร์มไปทีละช่องนะครับ ก็คือไล่ฟาร์มสองดาวเงี้ย แล้วก็สามดาวไล่ให้หมดก่อน ส่วนใหญ่ก็เปิดกาชา F นะ พวกสามดาวสี่ดาวเนี่ยเราค่อยมาไล่ปั้นทีละตัวทีละตัวไปนะครับ อ่ะ ส่วนสี่ดาวนี่ ก็น่าจะครบหมดนะ สี่ดาวไม่ค่อยเหลือฮะ ห้าดาวก็หมดละ เหลือแค่หกดาวบางตัวนะ คือบางอันนี่ผมลืมอ่ะ คิดว่าผมทำไปแล้วเราเอาไปย่อยเงี้ย นี่ห้าดาวก็ครบละ ส่วนหกดาวเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่ตัวนะ น่าจะเหลือสองตัว ที่ผมได้แล้วแต่ว่าลบออกไปนะ นี่ฮะ นี่เลเน่เนี่ย ลืมนะครับ คิดว่าผมปั้นไปแล้วก็คือ ขายทิ้งเฉยเอาไปย่อยฮะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งได้มาแล้วแต่ว่าเราไปย่อยนะ พยายามดูกันดีๆครับตัวฟาร์มเรา ไปดูเจ็ดดาวนิดนึง ในส่วนของเจ็ดดาวเหลือกี่ตัวเนี่ย อ่ะ สลีตะบองเพชรผมนึกว่าผมปั้นไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นทั้งเจ็ดดาวแปดดาวยังไม่ได้ปั้นนะ อ่ะ นอกนั้นก็คงจะครบแล้ว นี่ฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่รับเลย อ่า โปรกอล์ฟเนี่ย อ่า ครบแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ น่าจะครบละ เหลืออะไรอีกอะ อ่ะ ครบละ ก็ไม่มีอะไรละ รอปั้นอริติกิ แล้วก็ปั้นคาโอริเป็นแม็กนะครับ ตอนนี้ก็เลือดห้าสิบเจ็ดล้านอยู่นะ ก็ถือว่าเยอะ อ่า ไปดูทีมนิดนึงที่ผมสู้กับ อ่า คาโอรินะ ที่มีคาโอริ ทีมนี้ป่ะ อ่ะ ทีมนี้ ครับเลือดเจ็ดสิบหกล้าน ทำไมเลือดเหมือนอย่างน้อยๆอ่ะ เจ็ดสิบหกล้าน อ๋อ ก็เกียร์ไม่ต่างกันนะ อ๋อ เกียร์ชิ้นนี้มัน มัน มันไม่ได้มีค่าเลือดอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องใช้ option เสริมนะ อืม แปดล้านเก้าหมื่น ก็จะประมาณนี้นะ เจ็ดสิบหกล้าน มี buff เดียวด้วยก็จะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่านะครับ ก็น่าจะเพิ่มแต่ตัวหลักนะก็คือเพิ่มอีกแปดล้าน อ่ะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ